แตกเด้อ นะครับกินชมพูเคี้ยวให้แตกเด้อ
กินชมพูอ่ะ เกี่ยวออกก็เลยเหรอ
พูดมากว่าเอาเลยรำคาญ
นี่ไง
มักเมาหรือเปล่า ยกแล้วเหรอ
โหดเว้ยมือนี่
พอก็ได้ชมพูสมความ
จิ้งจอกสยามมือนี่มาในคาบจิ้งจอกสยามโหดว่ะ
ดีบาย กูยอมกินชมพู
ตัวสุดท้ายนี่อายุเท่าไหร่ก็อายุอันกระทุกแดนนะ
กูแทงแล้ว
65
65ว่ะ
น้องยังเมายาอยู่
ติดโควิดทุกอย่างจาก 20 ปีเนาะ
แทงแล้วพี่แทงนะ
ปากแปด67นะ
วัดกันรู้นะ
โอ้โหแต่ละคน
มาลด มาลดปากแปดแล้ว 67นะ
เอากำเห็ดเนาะ
เราก็เลยเช็ดหนีขึ้นมาข้างบน มาเราลำบากแล้วทีนี้
ไม่เห็นวางนะ
เฮ้ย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 
แหมยืดจนแตก
มารับไม่เห็นแล้ว
นอ
เออยืดจนแตกพูดนะ
นกันรถเลยลงรถเลย มีบ้านระบาด
คุณตึกเตี้ยเขาไม่กด
เอ๊ะใส่ไปเลยพี่ ใส่ไปดิ แล้วอันนี้นะ
เห็นเหรอครับ
แน่เราเรียมอยู่เลย
เรียบร้อย
ครับ
นี่เลยดูดีอยู่ปะ
อาดำ
อันดีเกินลงไปเลยลงไป้ลงไป
ไอ ฟุกกูบาดเนี่ย
อะไรเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยขังไว้ก่อน
เอ้ย
ไปแล้วเนี่ย
กูมาใจเด้อตั้งใจดีให้นะ
ไม่
รู้ดิใครคนนั้นวะผมก็ตั้งใจหนีนะ
โอ้คนทาง เฮ็ดภาคิดเนี่ย
บ่ตายบ่ตายเป็นไง
ทั้งหน่วยใช่คนเนี่ย
อ๋อ
แต่เราจะมีใช้ผู้เอาคุณได้หลายไหมได้เรียนตัวเนี่ย
เอ้ย
เออ
จากกัน ลงสิครับ
ลงเดียวโตเลยนะ
โอ้ยลงไก่จงเพิ่งเลยแม่เอ้ย เดี๋ยวกูน้อยนึงเนาะ
ที่ดินเรื่อง
แบงค์ร้อยไปแล้ว
ข่าวเกิดแล้ว
เนาะ
ดินเลี้ยงข่าวเกิดว้าวกูสองรอบแล้วเด้อบักเจ็ดโดดีดงเนี่ย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
คมเหมือนขี้เลยเนาะ
เดิน
ลง
รับสายตาละ
ตั้งไม่กี่หลัง
ขึ้นไป
โอ้บ่ฮอดว่ะ
เดียว
เอ้ไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกัน
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเปลี่ยนกันแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ง่าย
เดี๋ยวเลย
เก็บไปตีดังเด้อ
ได้อยู่เกี่ยวเขาเลย เออหน่อย
นั่นคือบึ้งบอก
เยี่ยม
รู้หนาวสุด
งานมัน
ไอ้ย่านมันหือเบีย ไก่แบบไหลแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ตายไปไหนเด้ อุ้ยใจลงบ่ดีเลยคันปล่อยโลแม่นสิ
เอาละ
คาน <laughs>
แค่เอง
ชอบมาถึงหนามมันดัง
หายัง
เออโดนตัวปอดเสียตังค์ด้วย
เช็คตาลายอยู่ เอาไก่เข้าแล้ว
ของไม่เคยทำอย่าไปทำสิ
เอาเรียนเองเลย
แล้ว ตาย
ต้องกันก็ที่มึงกัน
ไก่นะคนไก่นะ
มันบริยาน
ได้ข่าวว่า แก้เก่งบอกกูก็ได้
บริยานเนาะ
บัง นั่นแหละ
เออ เอาแล้วคือกลัวว่ะ จำเป็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย
เอาแล้ว
โอ้ย
ว่าอยู่ มันไม่มีเหลี่ยมสู้
จะเรียมเช็ดกัน
ไปได้ก่อนนะไปสู้ได้ยังไงเขา
ปากไม่บ่หักไปแล้ว
เออ
นะ บ่ได้คน
ไม่หาไม่
ไม่มีแต่อะไรหรอก
เนาะ
สาวมาถ่ายวะ
สาวแม่มาแต่
แล้วถึงมาหลัง อันนั้นเมียไอ้สาว
ไม่สอบเลยไม่สอบ
สาว ไปเลยนี่
อุ้ย
กระเทือผมไม่เถียงแล้วขึ้นมาถึงแล้ว แต่แรงจะถึงว่านั้นน่ะ
ง่ายตัวนี้ บ่เหลือแล้ว
เรื่อง
ก็ระเบียโอ้ มาทีมา
เนี่ยแหละลงไปอาจจะเปลี่ยนช็อค
ใจขึ้นมาหาซอก
ล้อผมมันนะ ผมไม่แทงช็อคแล้ว
เยอะ
โอ้
ลงแล้วออกอยู่มั้ง
ลงแล้ว
บ่าย 3 โมงเขาห้ามเยี่ยมแล้วเฮ้ย
เรื่องมากกว่ากันแล้วใช่ไหม
ห้ามแล้ว
เล่นไปเลยตามสบาย ตามสบาย
ตัวไหนคือคำฮูพ่อแล้วก่อน
จัก มันจะเขาเสียบโป๊ะโป๊ะอยู่เนี่ย มา โอ้ย
แต่คนก็บอกว่าเฮ้ยเขาบ่เฮ็ด
อ้าวยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่อยู่เหรอ
เงียบได้ว่ะ
เนี่ยเพื่อนไหนลูกชายที่ตบปากอ่ะ
เฮ้ย
ว่าท่านเนาะล่ะมันได้ค่ากาแฟนะพี่บอกที่นอกทางอีก
เตะไว้จักหน่อยนะก็บ่เตะ
แต่ห้องทางอีก
สิ่งเดียวเท่านั้นน่ะ ข่อยเบิ่นบ่
เป็นวะ
แตงโม
ไปโยงกัน
ไปบินถึงลาบ่ครับ
โอ้
คอยบิดโบพากันเข้าไป
แล้วง่ายดอกลูกเบิ้ล
มาแล้วยาสนุกเจ้าของมัน แต่เบิ่นสิ่งเดียวอยู่แค่นั้นแล้ว
ไปวัด
เป็นไป เป็นไปพี่
เนี่ย
จักเอ๊ะ
เตะไป
นายอำเภอเพิ่งกับกล้าห้ามเลยมาพา
ไอ้นี่พ่อเลยโอ้ซื้อซอกกันไหม
แต่ซุ้มอยู่กับยา
ถือกันให้มันลงมา
อุ้ยอ่ะ
ไปแล้วพอดี
ได้
มาได้เลยหาซ่อมราคา
มาได้เลย
มันถึก
จากยัง
รู้สึกกัน เดี๋ยวเงินเดือนแกจำตัวไปนะฮะกว่า
ยก
เยอะก็ ใส่ยาวเลย
ใช่เพราะมันบอกเรา
ยกข้าง
เรา
ข้างไว้
อ้าวอ้าว
โอ้โหโดนไป โดนยืนมาตกโต๊ะ กันมาก่อนโก้ง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยเพิ่นยังไง
อ๋อ ตำรวจเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะครับ
อาดบางกว่าว่ะเฮา
โอ้บางได้ว่าตายแล้ว
โอ้ยบางกว่าได้อีก
หมูบินมาแล้ว
การเล่นสู้
สู้ละ
รู้ไม่ออกรู้เดี๋ยวก็รู้
สู้ละ
มาแล้วหมูบินมาแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ เห็นไหน
ดูไปดูหมดเลยว่ะ
ผมก็เป็นหมูบินอุ้ย
โอ้
ง่ายก็บิ๊กว่า
ฉายาเลย
อุ้ยตัวงามไหล ยิงลงหน่อยลงหน่อย
ไปเบิ่งมาอีกนะใส่มาไหน
แรกโลใส่
การปากมันอยู่ที่นอกก่อน
สวย เอาอีกลูกนึงเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เล็ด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 
โลใส่ อยู่ละ นี่มันดูตอนนั้นเขายาวของมือแบบ
เด้งเลยนะ
มันก็สูได้ป่ะ
เล็ดแบบเมื่อกี้นี่ละ
สมาธิขึ้นมาก่อนสมาธิ
อันกูเราต้องการมาที่ตรงนั้นตรงนั้น
ปานแป๊บ
ตอนนี้มีหาปาร์ตี้
โอ้ยมันสมาธิสอบมันยาวจริง
โอ้โห
ไปคืนมาเด้อยินดีเลยจะตียาให้ดอกคนเนาะ
เหลือ
แล้ว
โอ้เขาตั้งใจนะ
คุณไม่ก็เห็นนะมันเฮียมันเฮียอยู่ตอนนั้น
เอาพี่
โอ้โห
แข่งกันนะ โดนเหลี่ยมวางพอดี สู้กันเลย
ไป
ไปสู้เนี่ย
เออไม่
ไปถึง ไปถึง
ฮอดแท้ละ
ไปถึง
ฮอดแท้ละ
ความคิดเนี่ยเสียวขาวคุณเมื่อกี้ เฮ้ย
มานี่ก็เจอน้อยไหน
โอ้บินระเบิดใช่ป่ะ
เป็นดีแกเห็นอ่ะ สมมติหลุมเดียวกันมาเลย
งามหลาย
มัน
การ
โอ้โห
ได้ไม่ได้ ถ้าไม่จ่อแม่งปากกู ไม่ได้
เตะไปเลยไอ้สอง
หลาย
มึงยนไม่คิวใส่มาเลย
ซอยหอม
เห็นไหม แล้วไม่ไปใส่อ่ะ
จานเอาไม้ตอกอีกฟาวะเนี่ย หมายมันลงไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
นิดเดียวเท่านั้นดิ ไปทำไปหมด
แล้ว
แล้วอยู่
มีคนละแผนกเลยที่ป่าบริษัทนะ ฝ่ายสาวฝ่ายถ่ายแบบนี้ฝ่าย
เยี่ยม
โอ้ยลงมือเว้ยกลับกันนะ
โอ้โห โก้ลูกนี้แทงสุดยอดมากแม่นแม่น
เบาเลยเบา
บอกได้นี่แบบเอามาสูตรได้นะ
ดีนะซ้ายกินเนี่ย
มันหายมันหายแล้ว หายเลย
เดี๋ยวใกล้คนกูเลย
ส่วนคือบ่หาซาแบบว่าสูตรมาไปกินของผม
เออซาไปธรรมดานะสอนไปกินนั่งดม
เมา
สวย
ลูกน้องเวียน แดกกับปั้นใส่ เก็บเขาสูบนะแดกกับปั้นใส่
บอล
นิดหน่อยเลย
บอลกินมาลา
แล้วไปยืนไกลบีพ่อไม่เงียบอะไรนี่
มึงพอบอกมาจะเมาพอแล้ว
คุณจะแดกเมียคุณหัวได้จนเมา
สูบจนเมาคุณด้วย
เฮ็ดก่อนเฮ็ด
เออเป็นไง
มันหัวใจเด้อ
พอใจแล้วเนาะลูกนี้เนาะ
ลูกนะ
ลูก
หัวใจ
เฮ็ดกับสูงที่กันมึงเนี่ย
ตายกลางนี้
หาลูกนี้เด้
ได้รถ
เรียนนี่
เอาพี่เป็นไร
เนี่ยนี่เลย
ที่เลี้ยงพอได้ยินได้เนี่ยนะว่ากินบ่ได้สีเดินมา
โคตรเท่าไหร่เลย
เนาะแม่
นี่ไปนี่ไป
คิดผิดนะสกูเตะแดงน้อยนี่ได้ดำจริงๆเพราะมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับเตะดำเลย ปล่อยโคโลไปมันเตะ
ไก่เฮ็ด
น้ำลาย
กันบ่ เออกันเออ
ไก่คืน
กันคือ
มาไงตัว
ดีนี่มันก็สักกันนั่นผ้าคนเมื่อกี้
ไก่คืน
เออ
เอาเรื่องมาว่ะ
ไม่ได้ตั้งใจสู้
ไป
ดีแล้วไปดีขึ้นน่ะ
คุณมา
เอ๊ะ
ไม่ต้องให้เลยนะ
โอ้ย
พี่ก็รู้ใหม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ก็รู้ใหม่แล้ว
เฮ็ดสอนเฮ็ดสอน
โอ้ย
ได้ลูกแหงแข็งจะได้จะลูกตีซิ่งไป
เอา เดี๋ยวบังรูอีก
นอกไปเมืองนอกเมืองนาเขาบอก
โอ้ข่าวดีจังเนาะ
ต้องปล่อยคนเนาะปล่อยคนแดนออก
ถามว่า
อย่าพูดอย่างนั้นพ่อคุณพ่อคุณพุทธเก้าคุณกระหม่อมทูลหัว
ไปแล้วเนาะ
เอาขาวเปลี่ยนไปทีหนึ่ง แต่ให้ตามคำขอ ไม่ต้องก็ได้
บ่เสียแล้วเหมือนกัน ได้แล้วบ่แม่นห่วย
โหดโหด
ตั้งใจมากินเหลืองอ่ะ
ได้ก็ได้
ที่เหลืองไม่ได้ก็กินดำเสร็จ
เล่นไหลช็อกเลยผมไม่ไหว
ใครทำอะไรได้อ่ะ
เราแทงไว้อย่างนี้นะอุบาท
พอ
อุบาท
อยู่ที่ว่าใครจะรวย
อุบาท อุบาท เอาพอดีเลยมีรู
มีควัน ลูกง่ายๆเขายืนเป่าเขารถ
มีรูเป๊ะเลยเนี่ย
ง่ายขึ้นป่ะเนี่ย
ไม่รูเลย
อย่าไปโยนเราจะไปโยนลงน้ำกัน
ตัวคนมา
แก้
พูดมากแย่รู้
ตรงนั้นไม่เงียบแท้วะ
อ้าวว่าหัวมองเสา
ปวดหัวเลย
มีที่หลัง
เยี่ยม
บ่คือเมาเหล้าดิ เมาเหล้าเมาเบียร์นี่เมาดิ
ก็ไหล
เมาซาดิตึ้งตึ้งตึ้งอยู่เลย
วิ่งเนี่ย
แรงพี่ผมยังให้มันขึ้นข้างล่างเลย ไม่แรงเนี่ย
อ้าวเสื้อขาวจริงๆไม่ดีว่า
นุ่มปะเนี่ย โอ้ย
แม่นกูลูกเนี่ย
ไป10 บาท
เราไม่เอาของคนหรอก
เฮ้ยอย่างไรมันสิกันซื้อมันไม่ได้ไปตำมาตั้งเข่าอ่ะ
ไหวเลย
โอ้
ให้เขาอีก
เรียบ
พอขนาดนั้น ดูนี่น่ะ
เกียร์เขาที่มาทำเงินเป็นคนละทางเลย
บุกเกี่ยวเลย
ลูกเกี่ยวเลยก็ดำอันนี้บอยดำเต็มคน
บอยดำติ๊กติ๊กเลย
โจโป้
ปล่อยขึ้น ลงไม่เป็นไร
ดำเลย
สวยเตะช็อปไปกินโอ้โหเกลียดจริงๆแย่งกับแมวเลย
แมวต้องเจอกับแมว
เห็นดิ
เอาเดินเข้าไปอยู่
ถามไม่เห็นลง
หน้าด้านเกินคน ทีหลังจะทำหน้าด้านจริงๆอะ
โอ้
เฮ้ย
เป็นไหน
เกิน อ่ะเดี๋ยวดูละช่าง
เขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์
ไม่ใส่เลย
ตามสบาย
คู่แบบนี้เอาหนาวหลังตัวนะ
หมดเกินกูหลังแสนโกโก้เลย
ไม่ได้ใส่หรอก ไม่ได้ใส่เลย
โอ้ย
เฮ้ย
เตะออกเตะออกเตะออก
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยแม่งหวาน
บริเตรียมลง หนาบาง
เอาต่อให้คืน
ไม่ต้องจับนะตัง
ไม่ต้องจับใช่ไหมครับผม
เอาเพิ่มอีกที
อ้าว
เดี๋ยวพี่พี่
น้องบอกโชคอ่ะ
ท็อปเขาบอกให้กินเถอะเขาไม่เอา
เอาก็มีสี่สิบเออรีบไปทางกระเป๋ารีบเลย
บอกให้มาเพิ่มอีกที
ไปแล้ว
นั่นไง
เอาไปกุ้ง
แล้วไง
เยี่ยม
อย่างคนเปิดตา
เฮ้ยสวยโอ้ยบอกทางกลาง
เห็น เห็น
ศพซื้อพวกพวกเลย
ถ้าหลุมมาก็งามเนาะ เนี่ยขึ้นไป
เอาไปเลย
โล ปีนพูดมันคอยนิดหน่อยก็เห็นปี ตั้งมาไม่ได้เสียตังค์โอเค
เอ้า
เอา เลี้ยงเส้นยอด
เราไม่ว่าเนี่ย เขาคืนแตกเมื่อกี้แง่เลย
งามไม่เกินว่ะ เย็ดกันได้เอากว่านั้นละ
เจ็ดกว่า หาไป
ตามลูก
เอาไป
มีการยอดเพิ่ม
อย่ามาขอ
ย้อนเนี่ย
ก็งานไก่ไปอยู่ก็ดีแล้ว
เบอร์โถ
เอาไป
ไก่
เบียดดัง
ไก่ไก่
เขาคืนเลยแตกเมื่อกี้
เออแดงกระบูเลย
เจ้า
เดี๋ยวไปเอาโซ่เลย เป็นโซ่เลย
จะรู้ไม่ว่าก่อน
ขอบคุณ โซ่เลย
มัน
ไม่ต้องมาตั้งหรอกเดี๋ยวเราทำเอง
ครับครับครับ
ต้องมาหยิบ
เอาไม่ต้องตั้งเขาบอกไม่ต้องตั้งให้เขา
ตั้งเดี๋ยวลูก
เรื่อง
เฮ็ดเอง
โอ้
ถึกก็รอดนี่ละ
นี่เราเมื่อนั้นมันเหมือนหุ่น
เรื่องจะให้อยู่
นี่มันแก้สูงนะ
เราเนี่ย
ให้อยู่บอกว่าได้เงินอยู่
ไอ้ที
ครับ
บอลนะครับเปิดได้ต่อนะ เอาแม่อยู่ตรงนี้ตลอด
มันได้ตั้งหลาย
ไอ้หนูเปิดอยู่นู่น
ได้200นึงหา
ใจคอคนเราว่า ลำเอียงเนี่ยเรา
หาเต้หูดีใช่ปะข่าวกูเนี่ย
เขาเปรียบได้กินเขาเนี่ยเขาผัดเครื่องทั้งหลังมาดวนกันเขาดูเพื่อนเดี๋ยวเรา200-300ลูกเขา เนี่ย อัดเขามาหลายไปจริงแต่ว่าตอนมันเลิกเนี่ย ครับตอนเลิกมันต้องเลยมาดวนกันส่วนมากอยู่ได้มาดวนกันรถเรา2-3 เกมผู้ไทยละ ต้องได้เสียเขา ดวนกันย่ำเลยต้องได้เสียเขาเลย โอ้แล้วก็กำหนดไว้เดี๋ยวเพื่อนให้200ไป10 หน่วยนี่
เอาดังเหรอ
ตามนั้น ตามที่เสียหน่อยเสียหลาย
คือตัวเองใช่
ครับ
นี่โอ้ยบ้านเอ้ย
มันก็จังสั้นนี่ดีเลยเหรอลูกน้องวางเลย
หลบไหน
อะไร
โอ้ลูกตุ่มๆไหม
ลูกง่ายๆเบิ้ลดี
ใช่ เก่งสนุกกินได้แท้
อ๋อ
ลูกซื่อ
เออมีรถเยอะสนุกไว้เออละพอใจร้ายเต็มเต็มเต็ม
เฮ้ย
เออก็ซื้อครับ
ได้ให้เลย
เงี้ยบ่นี่นอนบ่เดี๋ยวลงเลยกัน ลงตัวลงมาก่อน
รอเนาะ
แย่ที่ไปซื้อของเดี๋ยวลงเลย
จ่ายเงินเลยดิ จ่ายเงินเลยลูกพี่
ลงไปเลย
ข้ามไปเดี๋ยวไปลงมา
จ่ายไป
ข้ามเลยลงมา ไอ้รอเนาะ
เดี๋ยวลงบ่
เอาไปเขาแม่ไปแล้ว
เฮ้ย
เอาไปเขา
มีทาง
สนุกคืนกูละ
เดี๋ยว
แก้ยากเลย
เห็น
ไอ้รอเนาะ
เห็นไผ่เห็น
เนี่ย
เองยังไงอย่าไปเว้าเพียงคอยเขาเว้าสักคน อย่าไปใส่ใส่ไฟไปคู่ต่อสู้เลยเว้ย
เจ๊เขา เป็ดแจงไฟเลยแล้ว
เด็กๆก็ลูกที่ไหน
เห็นมาแล้วปะเนี่ย
เห็นแต่จะบ่แทง
แทงรถมันแทงรถ
มึงสีแทงมึงสีมึงนี่บ่ได้อยู่
เออมันแทงรถ
เอาละ
เอาพี่
แทงง่ายแทงง่าย
โก้นะ จริงนะ
เออว่าแล้วกูเชี่ยไปแล้วกูย่ามันถือก่อนมา มันมีถือด้วยแล้ว เห็นนะ
โอ้เห็นหน่อยเลย
เออ
ตีไว้นะ
โอ้ โหดเทว่าลูกเนี่ย
เดี๋ยวนะมันถูกบ่มันจะเป็นนี่ล่ะ
ตีไว้ที่ไหน
เออ
เตรียมไปที่นั่นไหนพี่
เนี่ย
จำเป็นแล้วลูกยังสิโลไม่จำเป็นเลยเลยสนะ
นี่นะนี่ไม่ต้องเอาดวงมันแล้วเนี่ย
รอเนาะเด็กๆ
เจ๊ไปกิน เจ๊ไปกินว่ะ
หาไปบ้านเพื่อนยังเป็นยังไม่จ่ายเลยเนี่ย ที่เม็ดแต่พ่อเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยรู้ป่ะใคร
รอวะ
4 เม็ดพลาเมื่อวานเนี่ย
เอาแกงแยกแยก
ลูกยืนตัวไปยังแทงก็คือ
เออ
กายแล้ว
เมาซาทั้งเมาอย่าพลาทั้งเมื่อวานนี่
ดีละสว่าง แกก็
แกก็ถือแมวที่เมื่อวานนี่บ้าน นอน อัดยาวีนอนพลา4 เม็ดมาอย่างนี้แต่ผีไปนอนอยู่หั่นบ่ไม่ได้มานอนถ่ายเจ้าเลยผมมานอนเจ้าเมื่อยจน
เอาขึ้นหนาให้กูตายไปดิ
แล้ว
โอ้ย
กันกัน
อ๋อเห็นเลยนั่น มันก็ไว้แค่นั้นผมมันรอดไป
เกมแรกเสีย20 บาทนะเกมที่สองเสียอีก 30นะ
อุ้ย
สามมากันมาได้มาหาเลยเงินเลย
เอาพอลงมา เอาลงมาไหม
ก็ไปถามมันลืมแล้ว
ไอ้ก็รอเนาะ
ถามเรื่องเงินมันก็ไปรู้
อะไรอะไรผิวปากทำไม
โอ้น้องเอ้ย
ถามเรื่องเงิน
มา
อยู่ไหนเลย
ไป
ถามเรื่องเงินมันไปแล้วดิ
โยนเรื่องเงินมา
โอเคโอ้ก่อนถึงมา
เขาซ้ำเลย โยกยิก โอ้ยใส่พอเลยได้พอหนึ่ง
พ่ออยู่นี่
เออ
นั่นแหละนั่นเลยวะ
ไปแม่ทั้งพ่อทั้งลูก
แต่พอลูกเก่งนี่ก็ไปเฮ็ดเวียกก่อน
มันก็บอกแต่โดดพากัน มัดมือให้พากันบอก
มึงหันลงไปเฮ็ดนะแกมันจมหมู่ยาง
ก็บ่บอกเนาะ
ไปกีดแต่ถ้ามึงบอกว่าเรียก
เอามาเอาอีกกูอีกแล้วเหรอ
ร้อยโอ้ย
โอ้ยจะบ่มีแล้วอย่างชีวิตจะดูจริง
งูเนาะไปมือเข้านี่ก็บ่บอก
ไปบอกไปแล้วมึงเคยเขาไปนอนช่วยอยู่พุ่น เอามาเสียงพวกนี้ดี
พากันไปนอนหาตะแตกมันบ่เฮ็ด บางทีแล้วก็เลี้ยว ก็เลี้ยวฮอดบ่าย 3ไงนะ
ไปได้สิแบบว่าแหละมืดมาพุ่นอ่ะ
พากันเรื่องว่า
สนุก
โอเค
อยากหลาย
น้องนี่ดี
อยากเห็นอยากหลายอยากหลาย
หลายเนาะกูอีเพิ่นมันนี่
หลาย
เก่งแล้วไปนะ โอ้โหว่าเป็น
ลูกนี่เป็นกับบ้านเก่าเขา
มันบังฮอดปากโม่พี่นะมันบ่ถึงไม่น่าพี่นะ ต้องไปแท่งพี่นะมันบ่ถึงต้องไปปั้นเขามาเหี่ยว
เฮ้ย
เพื่อนหลุดนี้อีกละ
เอาที่หมดเลย
ตู้กระดาษ
เยี่ยมฮอดพี่เนาะเยี่ยมมัน
เสียเรื่อง20 บาท แก้ลงแล้วนะแก้ลงเลย
ไปทางที่
บอกว่าเนี่ยว่ามันแก้ลงนะ
แกลงได้ถึงเขาอาขึ้นที่หลัง แกถึงเขาอาขึ้น
ยังไงพี่เนี่ย ไม่รู้เลยนะชิหมาเลย เมาอยู่นะ มองหมัดเลยก่อน
โอ้
ยังมองหมัดเลยนะ เงิน180กับกูแล้วแล้ว
ก็คือร้อยหนึ่ง
เบิดแล้ว
เอาคือแท่งลูกกี่ไร่เนี่ย
โทรถามเนี่ย โทรถามเจ้า
อ่า
ใจ เซ็ตตัว
โอ้เขาได้แทงซ้ายเลย
ดีเลยนะ
ด้านคนเราจะตอนนี้เนี่ยขโมยขโมยลงร้านหูหูรู้เลย
ใส่แรงไฟมีอยู่นี่ฮะ เจ็บเลือดถึงมา
มีเป็นนะสักเม็ดละ10 บาทเนี่ยมึงอ่ะ
ปีนะ
เออนี่กันดี
เจ็ดเม็ดตรงนั้นพี่
เออเจ็บตรงนี้ ไอ้ตัวบาทเกินไปเป๊ะแบบกัน
โอ้ยเจ็ดเม็ดเจ็ดเม็ด
เฮ้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษ
โดนเลยโปรเซสอ่ะ
โทษ
ใช่ มันก็ได้
ลูกนิดใส่เนาะ
โอ้ ว่าดวงนะเนาะ จังซี่บ่
เอาดวงมานำนี่ แล้วที่บ่เป็นตาเสีย
เออ เรียบร้อยแล้วไง
ลูกชิดเจ็ดน่ะ
เบิดโตเลย
100
ไง
100 คืนพอดีนะ มึง
เอาไปเลย โอ้ย ไหนเดี๋ยวมา
มาคนลูกไปเรียก
ไป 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 มึงสิไปไสก็ไป ช่วยแล้วล่
ะ หาเกมเลยครับวันน่ะ ยางเปียกหมดเลย
โอ้ย ไปฟุบลงนี่เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ เอาไว้ดีแล้วนะ